เครื่องพ่นน้ำละอองละเอียดระยะไกล FogPillar สาม ปัญหามลพิษทางอากาศและความร้อนในบรรยากาศ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลเสียต่อสุขภาพ อากาศร้อน ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงาน และมีโอกาสเกิดภาวะ heat stroke เครื่องพ่นน้ำละอองละเอียดระยะไกล FogPillar สาม พ่นละอองน้ำขนาดเล็กกระจายตัวได้ไกลทั่วบริเวณ ลดความร้อน ลดอุณหภูมิภายในอาคาร ประหยัดพลังงาน ดักจับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ติดตั้งง่าย สามารถติดตั้งบนเสา ดาดฟ้าอาคาร สะดวกรวดเร็ว เครื่อง FogPillar สาม คุ้มค่าการลงทุน ลดฝุ่น อากาศเย็นสบายสดชื่น สุขภาพที่ดีก็ตามมา สนใจเครื่อง FogPillar สาม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ INTERSPRAY คลังแห่งหัวฉีดน้ำอุตสาหกรรม